สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านคะ วันนี้ครูโรสมีเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะมาบอกพี่ๆน้องๆค่ะว่า หลายท่านส่งข้อความหาครู ครูอาจจะไม่ได้ตอบข้อความบ่อยนะคะ เพราะว่าครูเองก็มีงานเยอะ แต่วันนี้สำคัญมากที่จะต้องบอกพี่น้องว่าทำไมอ่ะเราถึงไม่สามารถปรับราคาค่านวดของเราได้ และทำไมอ่ะเราถึงมีลูกค้าลดน้อยลง การลดน้อยลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าทำอย่างไรล่ะ เขาจะมาใช้บริการร้านนวดร้านสปาเราบ่อยมากยิ่งขึ้น ทำยังไงล่ะ เขาถึงจะเห็นเราก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าร้าน NuadThai นวดสปา หรือว่าร้านนวดของคนต่างชาติ ทุกคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหมด ครูจะบอกว่าตอนนี้นะ แม้กระทั่งร้านอาหารก็ต้องปรับเปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง แม้ว่าคุณจะเป็นร้านอาหารก็ต้องทำอาหารส่ง Delivery ทำทั้งนั้นก็คือ Delivery ส่ง เพราะว่าบางขั้นเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะออกไปซื้ออาหาร หรือว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก แล้วเราล่ะ ร้านนวดร้านสปาของเรา สินค้าของเราคือการนวด ทำอย่างไรลูกค้าเขาถึงจะตัดสินใจมานวดร้านเรา เพราะว่าในช่วงที่เขาหยุดเขาไม่ได้หยุดนะคะ เขาดูตลอดเลยค่ะ ใน Facebook ใน Google ดังนั้นบางท่านที่บอกว่าครูคะเขาไม่สนใจหรอกค่ะ Facebook ครูจะบอกว่าตอนนี้ Facebook นะคะมีคนสนใจมากยิ่งขึ้น คนต่างชาติสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วเราล่ะ หมอ NuadThai เราเคยทำภาพให้น่ามานวดไหม เราเคยทำวิดีโอให้น่าสนใจไหม ทุกคนไปดูของครูได้เลยค่ะ ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอ แม้ครูไม่ได้ใช้กล้องแบบราคาแพงมากๆ แต่ครูใช้มือถือ และครูมีรีวิว รีวิวนั่นคือ testimonial เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องปรับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลูกค้าปัจจุบันนี้นะ เขาคิดมากๆเลยค่ะ ดังนั้นครูจะบอกว่าใครที่ออกมาไลฟ์หรือออกมาถ่ายรูป โชว์เรื่องการนวด กรุณาโชว์ที่ Facebook Page และ Facebook Page เนี่ยจะต้องลิงก์กับ Google ค่ะ จะต้องลิงก์กับ Google เพราะอะไรรู้ไหม คนที่อยู่ในยุโรป ในเยอรมัน หรือว่าในต่างประเทศ เขาดู Google เป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันนี้ Google เนี่ย ใครก็จะไปไหนมาไหนถาม Google ตลอด ร้านอาหารที่ดีที่สุด ร้านนวดที่ดีที่สุดอยู่ตรงไหน ดังนั้นอย่าลืมนะคะไปที่ Google ให้ลิงก์หาด้วยกันให้ได้ คุณจะได้ลดหนึ่งละ ลดประหยัดรายจ่าย ลดค่าโฆษณา และการถ่ายภาพ ครูจะบอกนะคะ อย่าถ่ายภาพมืดๆมัวๆ การถ่ายภาพทำให้คนเนี่ยอยากมานวด เราต้องส่งความสุขให้คนเห็นว่า อุ้ยฉันอยากมานวด เหมือนคนที่เขาถ่ายภาพที่ร้านของร้านซูชินะคะ ทำไมเวลาครูลงรถไฟแล้ว ครูเห็นซูชิ ทั้งๆที่ครูไม่ได้ชอบซูชิเลยอ่ะ ครูยังอยากทานซูชิค่ะ ดังนั้นพี่น้องที่รักคะไปดูนะคะ ถ่ายภาพลงวิดีโอ ทำให้สวยงาม ทำให้คนติดตาม ทำให้คนอยากไป และไม่ต้องไปคิดว่าคนต่างชาติเขาไม่ได้ดู Facebook ครูจะบอกนะคะ Facebook เนี่ยเขาช่วยเราได้เยอะเลย เขาช่วยเราได้เยอะเลยเพราะ Facebook เนี่ยมีอัลกอริทึมที่เขาสามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้อยากไปตรงไหนชอบแบบไหน คุณไม่ทราบหรอกค่ะ แต่ว่า Facebook เนี่ยถูกที่สุด ดังนั้นพี่น้องที่รักคะ ร้านนวดร้านสปาที่ไหน ถ้าอยากพัฒนาเร็วและมีลูกค้า ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ค่ะ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ว่าเราจะต้องทำแบบไหนหนึ่งให้คนมองเห็นเรา และรู้ว่าเราเป็นตัวเรา แม้ว่าคุณจะมีร้านนวดที่เป็นหนึ่งคนสองคนสามคน ขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ ถ้าคุณรู้จักในการ save เงินนะคะ และก็รู้จักทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นถึงคุณภาพราคา จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาหาคุณมากที่สุด และก็ถึงแม้จะน้อยการปรับราคา ปัญหาส่วนใหญ่ทำไมคุณไม่กล้าปรับราคา คุณรู้ไหมคะ ปัญหาส่วนใหญ่เพราะคุณไม่เห็นว่าคุณค่าของตัวคุณเอง self respect ดังนั้นพี่น้องที่รักคะครูโรสอยากบอกว่าการที่ครูโรสออกมาแบ่งปัน หรือว่าการที่ครูโรสพูดให้คุณทำเนี่ยข้อดีอยู่ตรงไหนรู้ไหม เพราะหนึ่งละครูโรสเรียนมาอยู่แล้ว แล้วก็ยังมาปฏิบัติด้วย และก็สงสัยอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะทำไมอ่ะตลอดระยะเวลาที่ดิฉันอยู่ที่นี่ สิบสอง ปีทำไมพี่น้องหลายท่านราคายังคงเดิม ไม่ปรับเปลี่ยนราคาเพราะอะไร พี่น้องที่รักคะครูเป็นคนหนึ่งที่อยากจะช่วยและก็นำพาพวกเราเนี่ยครูรู้ว่าการทำงานเนี่ยครูอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ครูทำงานเนี่ยครูรู้เลยว่าพวกเราทำงานเหนื่อย ดังนั้นสิ่งที่ครูอยากจะช่วยได้คือ อย่าลืมมาติดตามดู Facebook Rosethaiorganicspahamburg ดูแล้วก็จดไว้แล้วลงมือทำเพราะความรู้ดีๆ แล้วเรารู้อ๋อรู้แล้วแล้วเราไม่ปฏิบัติ มันก็ทำให้เราไม่เจริญเติบโต และการปฏิบัติคุณปฏิบัติแค่ไหน เรียนแค่หนึ่งครั้งสองครั้ง ดิฉันเรียนแล้วแล้วไม่ทำการที่เราจะเรียนแล้วนำไปปฏิบัติแล้วได้ผลดีเนี่ยเราต้องเรียนมากกว่าสิบครั้งค่ะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วย ครูบอกเลยค่ะว่าไปดูได้เลย แล้วไปดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะบางท่านเนี่ยไปกูรูมากมายแล้วไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนของเราหรืออันไหนไม่ใช่ การที่เรามีโค้ชมีคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนนั้น ครูบอกได้เลยค่ะ เอาผลงาน เอาผลงาน result ที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ ครูมีความภูมิใจมากที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนในคอร์ส The Master Thai Spa Business เรื่องของตั้งแต่การนวด เรื่องแต่การสร้างตัวตน ตั้งแต่การพัฒนาตัวตน ตั้งแต่การทำอย่างไรให้คนเห็นเราก่อน ครูบอกวิธีการที่ทำโฆษณาแบบไหนจะได้ผลดีมากที่สุด ถามว่าครูทำมาก่อนใช่ไหม ครูทำมาก่อน ครูผิดพลาดมาก่อน ครูเรียนรู้และครูพัฒนาตลอด เพราะครูรู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้หมอนวดไทยประหยัดเงิน และทำให้เรามีคุณค่าในตัวเอง ดังนั้นพี่น้องที่รักคะ วันนี้ วันสุดท้ายที่ราคาการเรียนคอร์สออนไลน์ The Expert Business ซึ่งสามารถใช้ได้ทุกอาชีพ คุณจะขายของออนไลน์ หรือว่าคุณจะเปิดร้านนวดร้านสปา หรือว่าคุณจะเปิดร้านขายอาหารอิมบิสต่างๆ คุณสามารถเรียนรู้ได้ และคุณสามารถไปเป็นต้นแบบที่สำคัญ คุณสามารถไปเป็นต้นแบบสอนให้คนต่างชาติ หรือสอนให้ร้านนวดร้านสปาในแถบแถบนั้นๆ เขารู้จักคุณเขารู้จักการนำไปใช้ และการสร้างตัวตนให้คนรู้ว่าตอนนี้เราต้องปรับปรุงตัวเองแล้วแล้วถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จก่อนเนี่ย เอาผลสำเร็จที่เราปรับราคาได้ แล้วมาบอกเล่าผู้คนว่ามันน่ะไม่ได้ยากเลย มันอยู่ที่เราต้องฝึกและต้องเรียน ถามว่าทุกคนเรียนได้ไหม เรียนได้ค่ะ ขนาดคุณแม่เมียนก็เรียนได้ค่ะ คุณแม่พวงเพชรก็เรียนได้ค่ะ แล้วก็คุณแม่ฟ้าใส ท่านเหล่านี้เป็นคุณแม่พวกเราอายุมากกว่า หกสิบ ปี และก็มากกว่า เจ็ดสิบ ปี แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ มัวติดอะไรอยู่ ครูจะบอกนะคะว่าการที่ครูทำคอร์สต่างๆ หรือว่าการที่ครูออกมา present ทั้งคอร์สฟรีหน้า Facebook Page Rosethaiorganicspahamburg คุณก็สามารถนำไปสร้างและได้รายได้แล้ว แล้วก็ในคอร์สการเรียนต่างๆ ที่ครูอยากแนะนำให้มากที่สุดคือคอร์ส The Master Thai Spa Business นั้นก็เก่งสำหรับคนที่เป็นเจ้าของสปา รู้หลักรู้เทคนิค รู้จักการทำสร้าง value ให้ลูกค้าติดตาม ให้ลูกค้ามาใช้บริการดังนั้นครูจะบอกนะคะว่ามันเกิดจากอะไร หนึ่ง เกิดจากการได้เรียนรู้ ครูเรียนรู้เยอะมาก ครูไปอบรมตั้งแต่สมัยที่ครูเป็นพยาบาลเรื่องของสุขภาพ ครูเก็บข้อมูลหมด เรื่องของการเปิดสปา ธุรกิจด้านสุขภาพ ครูจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยความรู้ดีไม่พอ เราต้องมีจิตตั้งต้น จิตใจที่ดีด้วย และการส่งต่อ มันสำคัญมาก เพราะอะไรทราบไหมคะ ถ้าคุณมีจิตตั้งต้นไม่คลีน คุณจะไปบอกส่งต่อได้ยังไง ดังนั้นพี่น้องหมอนวดไทยที่รักคะ ตอนนี้โอกาสนี้เราจะอยู่นิ่งๆไม่ไม่ได้แล้ว เราต้องปรับปรุงพฤติกรรมของเราใหม่ ตั้งแต่เรื่องของการเรียนรู้ ตั้งแต่เรื่องการพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่เรื่องของการปรับ mindset ว่าทำไมเราถึงอยู่อย่างเงี้ยมากี่ปี ทำอย่างเงี้ยมานานแค่ไหนแล้ว ทำไมเราไม่ปรับปรุงตัวเองล่ะคะ ครูจะบอกว่าทุกเรื่องทุกเหตุการณ์เกิดมาทุกบริษัทลำบากหมด แต่เราจะพลิกโอกาสและวิกฤตนี้ในสิ่งที่เรามีอยู่ การเรียนที่เรามีอยู่เรื่องของการ NuadThai เรื่องของการคุณค่าคุณภาพของการนวด และเรื่องของการให้การบริการและการปรับเรื่องของไฮยีน และไม่ให้มีข้อผิดพลาดกับลูกค้า ถ้าเรากันเหล่านี้ได้หมด แล้วเราวางแพลตฟอร์มของเราให้ถูกจุด อย่างเช่น หนึ่ง ใช้ Facebook Page และใช้ Google และใช้ YouTube และใช้ Instagram แล้วใช้ Twitter คุณก็จะไปรอดไปดูนักเรียนของครูสิคะนะระหว่างคุณดาด้าคุณด้านะที่อยู่ประเทศสเปนเธอเก่งในเรื่องของ Instagram ไปดูติดตามได้เลยไปดูคุณโบคุณโบนะคะเก่งเรื่องของการนวดการเป็น professional คุณโบเนี่ยเป็นนักเรียนตัวอย่างเลยที่เปิดร้านได้ประมาณสามเดือนยังไม่เปิดร้านเลยลูกค้ารอคิวแล้ว เพราะอะไร ก็คือการสร้างตัวตนการทำให้ผู้คนได้เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนเราเป็นคนแบบไหนส่งต่อโดยการมี Facebook ส่วนตัว Facebook Page ส่วนตัวคือส่วนตัวดังนั้นใครต้องการติดตามครูโรสนะตอนนี้ครูจะบอกว่าครูสกรีน เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งละครูอยากให้ Facebook ครูเนี่ยเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นและต้องการพัฒนาตนเองดังนั้นจิตตั้งต้น เราจะต้องคลีน เราจะต้องคลีนก่อนเราส่งต่อเรื่องของพลังงานเราต้องส่งต่อเรื่องของความรักเรื่องของคุณธรรมวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นพี่น้องหมอนวดไทยที่รักคะตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วมาใช้ Facebook Facebook Page อย่าไปไลฟ์สดอย่าไปอะไรเดี๋ยวถ้าจะไลฟ์สดในเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนตัวไปที่ Facebook ตนเองแต่ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าการส่งเสริมสุขภาพต่างๆไปที่เรื่องของ Facebook Page ไลฟ์ให้ถูกที่ ทำไมครูถึงพูดได้เพราะว่าเมื่อก่อนครูก็เคยเป็นค่ะไม่มีใครบอกครูต้องมี mentor ครูต้องมี coaching ครูต้องมีคนแนะนำค่ะอย่างเช่นการที่ครูวางรูปหินการที่เรานวดหินเนี่ยเราวางรูปหินผิดก็ฆ่าตัวเราเองเขาบอกว่าส่งรูปภาพนี้มาหลายท่านเหมือนกันค่ะที่เป็นหมอนวดไทยวางลูกหินรูปหินนวดของ hot stone ผิดอย่างเงี้ยใครจะบอกคุณคุณก็ทำตามคนอื่นมาทำตามคนอื่นมาก็ผิดแล้วการตั้งราคาคนอื่นตั้งมายังไงก็ตั้งตามก็ผิด เพราะฉะนั้นคุณจะมัวทำอย่างนี้อยู่ทำไมเพราะว่าร่างกายของคุณนะสุขภาพของคุณนะต้องปรับเปลี่ยนและก็รีบด่วนเลยค่ะดังนั้นครูจะบอกว่าจิตตั้งต้นถ้าจิตคุณคลีน คุณพัฒนาตัวเอง คุณรู้ช่องทางคุณวางแพลตฟอร์มที่ถูกต้องคุณจะทุ่นแรงไปได้เยอะมากแม้ว่าครูจะนวดลูกค้าน้อยแต่คุณภาพลูกค้าบอกต่อครูมีลูกค้าตลอด ตอนนี้เราต้องใช้กลยุทธ์นี้ค่ะหรือว่าเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ว่าเราจะต้องไปนวดตามบ้านแล้วเราจะต้องทำอย่างไรให้มีคุณภาพและคนไปนวดตามบ้านเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรลูกค้าถึงจะมั่นใจในฝีมือคุณมั่นใจในความสะอาดของคุณมั่นใจในการบริการของคุณเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ล่ะค่ะ ที่สำคัญมากเรื่องสี่เรื่องที่ครูจะบอกว่าหนึ่ง หนึ่งการสร้างตัวตนว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรแพลตฟอร์มอันไหนที่ทำให้คุณประหยัดรายจ่ายและสองการที่คุณจะทำนวดทำภาพส่งภาพส่งวิดีโอแบบไหนที่มีคุณภาพแล้วลูกค้าเห็นแล้วฟินจังเลยอ่ะฉันอยากไปนวดร้านนี้ทำเป็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องข้อที่สามคุณมีไหมเรื่องของการปิดการขายครูจะบอกนะคะว่ากระแสโลหิตของเราร่างกายของเราเปรียบเสมือนการนวด NuadThai นี่เปรียบเหมือนหัวใจของทุกๆการนวดเลยอะแล้วถ้าคุณรู้จักพูดรู้จักบอกรู้จักส่งต่อลูกค้าก็จะบอกว่าโอ้การ NuadThai เนี่ยมันเปรียบเสมือนโลหิตมันก็เปรียบเสมือนการปิดการขายถ้ามี cash flow การเงินดีตรงไหนระบบการไหลเวียนเลือดการส่งต่อต่างๆก็จะทำให้ร่างกายของเรา ดำเนินธุรกิจร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีแล้วเรารู้จักพูดรู้จักเทคนิคในการส่งต่อในการสื่อสารที่ถูกต้องได้แล้วยัง เรากล้าแล้วยังเพราะว่าการที่เอาหน้าออกมาอยู่หน้ากล้องแล้วก็ไลฟ์สดแล้วบอกผู้คนบอกขนาดเริ่มแรกบอกคนไทยก่อนให้ได้ก่อนค่ะว่าเราเนี่ยมีคนรู้จักแล้วก็มีทำให้คนเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนครูบอกได้เลยเห็นไหมคะว่าทุกคนตอนนี้เริ่มมาที่ Facebook แล้วถ้าคุณไม่ตื่นตัวตอนนี้คุณจะทำงานลำบากมากกว่านี้ค่ะแล้วตอนนี้ พฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปคุณจะทำอย่างไรล่ะคะคุณจะทำอย่างไรล่ะคะดังนั้น ครูบอกเลยค่ะคอร์สออนไลน์ นะคะปัจจุบันและกำลังเรียนอยู่คือคอร์ส The Expert Business คุณสามารถเรียนได้คอร์สนี้สอนอะไรบ้างสอนเรื่องการปิดการขายสอนเรื่องการสร้างตัวตนการทำ digital marketing การทำ branding นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะการสร้างแบรนด์แบรนด์ของคุณการนวดของคุณเป็นแบรนด์แบบไหน การนวดของคุณเป็นแบรนด์แบบไหนเน้นเรื่องคุณภาพการบริการหรือว่าเน้นเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องจับจุดให้ถูกค่ะและที่สำคัญตอนนี้คอร์สนี้กำลังเรียนอยู่และคอร์สนี้นะครูบอกได้เลยไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพนวดอย่างเดียวหรือว่าทำธุรกิจขายของออนไลน์ด้วยคุณก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ดังนั้นวันนี้วันสุดท้ายใครแคปวิดีโอนี้นะคะแคปวิดีโอนี้นะคะรูปนี้ค่ะ ส่งต่อด้วยหัวใจราคายังอยู่ที่เดิมค่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไวโลวันนี้วันสุดท้ายดังนั้นพี่น้องที่รักคะแคปภาพนี้ว่าคุณได้ดูวิดีโอนี้คุณยังได้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเผื่อว่าคุณไม่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ราคาปรับค่ะแล้วคุณจะทราบอีกครั้งเมื่อครูจะบอกในไลฟ์ต่อไป ดังนั้นครูโรส บอกผู้คนด้วยใจค่ะว่าสิ่งที่ครูโรสสัมผัสได้สิ่งที่ครูโรสเรียนรู้มา คอร์สฟรีก็มีค่ะหน้า Facebook หรือใน YouTube แต่ว่าคอร์สนี้เราเน้นมากกว่าเป็นพิเศษคุณสามารถคุยและปรึกษาครูได้มากกว่าทุกๆท่านเพราะฉะนั้นคิดค่ะคิดค่ะอยากจะเรียนกับอาจารย์ท่านไหนอยากจะเรียนกับกูรูท่านไหนควรเลือกเรียนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จและผ่านงานด้านนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นโอกาสของคุณค่ะด้วยความรักและขอบคุณแล้วเจอกันในคอร์สออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ